ครับผมครับวันนี้ก็จะพาไปชมครับผมว่าการเพิ่มตู้แต่ละจุดมันต้องใช้อะไรบ้างและการเพิ่ม horn แต่ละจุดต้องใช้อะไรบ้างครับผมไปครับผมครับ แต่ละคันครับก็มีเทคนิคไม่เหมือนกันครับผมครับอย่างคันนี้พร้อมพิสารครับผมครับ วันนี้ก็มาเพิ่มตู้เบสหน้าครับเนี่ยตู้ลูกค้าก็ทำมาเองครับแล้วก็มาทำการใส่ดอกให้ครับแล้วทำการจูนระบบให้ครับผมครับทำไมต้องมีการจูนครับผมครับการจูนถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากในบนรถแห่เพราะว่ารถแห่ครับเห็นไหมครับพื้นที่มันมีแค่นี้จริงๆครับพื้นที่มีแค่นี้ครับผมครับ มีแค่นี้จริงๆทีนี้ทำไมต้องจูนครับหนึ่งครับผมครับเห็นไหมตู้เบส หลังครับหันหลังไปหาตู้เบสหน้าครับผมครับทำให้เฟสลบครับ มันวิ่งมากวนเฟสหน้าครับทำให้เสียงมันเบาลงครับผมเราทำให้มีการจูนครับผมครับทีนี้การจูนมีหลายแบบนะครับผมครับ บางคันถ้านักดนตรีเล่นไม่ได้อาจมีการ delay เราก็จะไม่จูนครับคือปล่อยอิสระไปเลยครับผมแต่ข้อเสียความดังจะดังเบาลงครับผมนี่คือจุดหลักเลยครับผมที่สำคัญคือเจ้าของรถแห่ต้องเลือกครับหนึ่งเราจะให้มี delay หรือเปล่าครับการเหยียบกระเดื่องอาจจะมีการหน่วงที่เดียวครับอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ครับผมครับสำหรับการหน่วงบน delay ข้างบนครับทำไมต้องมีการหน่วงครับเพราะว่าเรามีการทำ delay ครับผม delay ทั้งคันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดึง delay ชุดหลังไปเสริมชุดหน้าประมาณนี้ครับผมครับทีนี้หน่วงอีกหนึ่งอย่างคืออะไรครับหนึ่งครับนี่อย่างคันนี้เห็นไหมครับ นี่มือกลองอยู่ข้างหลังครับมือกลองอยู่ข้างหลัง จะได้ยินเบสข้างหลังก่อนแต่ก่อนข้างหน้านี่ครับนี่ก็เป็นการหน่วงอีกหนึ่งแบบครับผมครับสำหรับที่คนยังงงเรื่องหน่วงอยู่ครับผมครับแต่พูดถึงครับการหน่วง รถสั้นขนาดนี้ไม่น่าหน่วงครับผมเพราะว่า delay มันไม่ถึง50 millisec ครับผม40 millisec คนจะสัมผัสได้ว่ามัน delay แต่ delay ที่ดึงทุกคันก็อยู่ประมาณสัก30 millisec ประมาณนี้ครับน่าจะไม่หน่วงครับผมครับแต่บางคนอาจจะ เข้าใจยากนิดหน่อยเพราะว่าหนึ่งเห็นไหมครับ เหยียบกระเดื่องตึกหูหนึ่งนี้นู่น ตู้เบสหลังนู่นครับทำให้เสียงมันมาช้ากว่าครับแล้วอาจจะคิดว่าเป็นหน่วงก็ได้จุดนี้สำหรับการดึง delay ครับทีนี้พอดึง delay ชุดนี้กลับมาถอยหลังครับเพื่อมันเสริมกันแล้วครับผมครับต่อมาข้างหน้าทำอะไรครับข้างหน้าก็กำลังเสริมเหล็ก นี่ครับเพื่อจะเอา horn แต่งขึ้นใส่ครับผมครับ horn แต่งขึ้นใส่ก็ต้องทำ delay นะครับผมครับเพราะว่าหลายอย่างครับถ้าไม่ทำไม่ได้การเดินทางของเสียงอาจมีปัญหาได้ครับคือไม่มี delay ครับบางความถี่ ที่มันเดินทางพร้อมกันอาจจะแรงได้ครับผมครับคือบางก็ถี่นะครับผมครับแต่ถ้าจะดึง delay ทุกความถี่ครับมันจะแรงขึ้นพร้อมกันทำให้มันฟังง่ายและมีความละมุนครับผมครับเห็นไหมรถแห่พรชัยแล้วกลับไปดูคลิปเก่าที่ แค่ย้าย horn ขึ้นนิดเดียวยังหายเยอะขนาดนั้นเห็นไหมครับมีความแตกต่างเยอะนะครับสำหรับการดึง delay ครับผมครับทั้งนั้น การทำระบบการดึง delay มันก็เป็นแค่ปลายเหตุเท่านั้นครับผมต้นเหตุจริงๆคือการวางระบบการเซตระบบแต่ละตัวแต่ละตัวครับอย่างตัวนี้เป็นกลางตัวเก่าไม่มี horn ใช่ไหมครับไม่มี horn ครับผมครับสำหรับตัวนี้ก็การดึง delay ก็ถือว่าหลาย millisec พอสมควรครับเพราะว่าต้องดึง horn กลับไปหาเสียงกลางอีกครับผมครับทีนี้ตู้รุ่นใหม่ของเราที่เราวางแผนตู้ไว้เนี่ยเห็นไหมครับตู้กลางที่เป็น6ทางมี horn ในตัวครับจุดนั้นคือ delay จะไม่มากเพราะว่าจุดกำเนิดเสียงหรือตูด horn อยู่จุดเดียวกันครับทำให้การเดินทางของทางทำให้การทางของเสียงครับไม่หนีกันเยอะแต่ตัวนี้เห็นไหมครับ ตูด horn อยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับเห็นไหมครับเราต้องดึง horn ครับ นู่นกลับไปหาเสียงกลางอีกครับแต่ไม่ delay มัน2ชั้นครับผมครับ ไม่มี delay ได้ไหมมีได้ไม่มีได้ครับผมไม่มีได้แต่บางความถี่มันแรงครับบางทีมันจะเบาครับนี่จุดนี้เป็นจุดหลักครับผมครับแต่ไม่ฟังยากเดี๋ยวนี้เวลาการเดินจุดนี้อาจจะได้ยินความถี่หนึ่งจุดนั้นได้ยินความถี่หนึ่งนะครับคือจุดสำคัญของ delay ครับผมครับ